สวัสดีทุกท่าน วันนี้สวนป่าเชิงดอยพาทุกท่านมาอยู่ที่แปลงนาแล้วนะครับผม นาข้าวของพ่อกับแม่นะครับผม ปีนี้ผมขอท่านทำนาเองนะครับ เพื่อเป็นทุนในการต่อยอดทำสวนป่าเชิงดอยครับผม ด้านซ้ายมือฝั่งต้นไม้ใหญ่นี้ครับเป็นข้าวกขหกนะครับ เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวครับผม ส่วนทางขวามือนี้จะเป็นข้าวหอมมะลิร้อยห้านะครับ ดูสภาพนาข้าวในปัจจุบันนี้ครับ ซึ่งโดนพายุนะครับผม พายุทำให้ข้าวล้มนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ ช่วงที่พายุเข้าหลายๆลูกหลายๆรอบนะครับผม ทำให้ข้าวล้มนะครับ ของเพื่อนบ้านก็ไม่น้อยครับ ล้มยิ่งกว่าของผมนะครับนี่ ด้านหน้านู้นครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินสำรวจไปด้วยกันเลยนะครับผม ก่อนรถดูดจะมาดูดข้าวนะครับ ไม่แน่ใจว่ารถจะมาวันไหนนะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีที่ได้มาสำรวจนาข้าวจริงๆก่อนนะครับ ก่อนที่รถดูดจะจะมานะครับ ดูรวงข้าวว่าผมรวงข้าว นี่ข้าวกขหกนะครับ ข้าวเหนียวครับผม ส่วนนี้รวงข้าวของข้าวหอมมะลิร้อยห้าครับ จะประมาณนี้ครับผม ซึ่งการหว่านข้าวจะหว่านค่อนข้างถี่หน่อยนะครับผม การแตกกอก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ก็ได้จำนวนต้นที่เยอะพอสมควรครับ ดูดูข้าวล้มครับ นี่ครับ ล้มพาดคันนาเลยครับผม ต้องค่อยๆเดินข้ามไปครับผม เราไปสำรวจด้วยกันเลยนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ข้าวสูงพอได้นะครับผม ก็ได้อายุการเก็บเกี่ยวข้าวพอดีครับ ทั้งข้าวเหนียวและข้าวหอมมะลิร้อยห้าก็การเก็บเกี่ยวไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ ระยะห่างก็ประมาณวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบห้าเดือนพฤศจิกายนนะครับนี่ก็ได้เวลาพอดีครับ นี่ข้าวหอมมะลิครับ สภาพค่อนข้างดีครับไม่ค่อยล้มครับแต่ว่า ข้าวเหนียวก็คอหัวครับล้ม เป็นแถบเลยครับ จะเดินไปเรื่อยๆครับผม นาทั้งหมดจะมีประมาณแปดไร่ครับแปดไร่ แบ่งเป็น สองเส้นนะครับสองเส้นหรือสองฝั่ง ฝั่งละสี่ไร่ครับผม ครับ ดูของเพื่อนบ้านทางโน้นครับล้มเยอะครับเป็นแถบเลย เดินสำรวจไปด้วยกันเลย โอ้ หญ้าก็เยอะเหมือนกันครับ เดินลุยไปเลยครับผม ครับข้างหน้า โอ้ ข้าวเหนียวครับล้มเป็นแถบเลยครับ แถบยาวไปนู่นเลยแต่ว่าข้าวหอมมะลินี่ ต้นยังอยู่สภาพดีครับ ลุยครับ ค่อยๆไปครับคันนาก็ รกพอสมควรครับ มีลมอยู่หน่อยครับผม ข้าวหอมมะลิ ดู พาดคันนาเลยครับ เดินค่อนข้างยากครับโอ้ เปียกเลยครับเปียกเลย หน้าหนาวครับน้ำค้างบนยอดหญ้ายังมีเยอะครับช่วงเช้าๆนี่แดดกำลังออกนะครับผม เมื่อกี้ผมมายังสลัวสลัวอยู่เลย ตอนนี้แดดเพิ่งมาครับ นาแปดไร่ครับก็ พอประมาณครับไม่มากไม่น้อยเกินไป ดูรวงข้าวครับ ข้าวหอมมะลิร้อยห้า นี่ข้าวเหนียวครับล้มเป็นแถบยาวเหมือนกัน โอ้ล้มเยอะครับดูดิ กลายเป็นทะเลข้าวไปเลย โอ้ไปต่อได้ไหมเนี่ย <laughs> ติดแล้วครับคันนา เดินลำบากนิดหนึ่ง โอ้ย ข้าวล้มพาดคันนา โอ้ย โอ้ข้าวหอมมะลิยังอยู่ในสภาพดี ค่อนข้างดีครับ ไม่ค่อยล้มครับผม แต่ข้าวเหนียวนี่ ต้นจะสูงกว่าข้าวหอมมะลินิดหน่อย โอ้ล้มเยอะครับ โอ้ระยะทางอีกยาวไกลครับผมนี่มาได้ ครึ่งทางเองครับผม รู้สึกว่าจะ ไปต่อลำบากครับผม ดูการล้ม เดี๋ยว เรามาทาง ฝั่งตะวันตกดีกว่าครับ ดูว่าจะ ไปง่ายไหม ทางนี้ครับ ดอกผักบุ้งครับผมดอกผักบุ้ง บนคันนา โอ้ฝั่งนี้ ล้มเยอะพอสมควรครับ ฝั่งตะวันตก ข้าวหอมมะลิครับ โอ้ ไปลำบากครับผม <laughs> อันนี้ของของญาติกันนะครับดู ยิ่งกว่าอีกครับล้มละเนระนาดครับผม ตรงต้นไม้ใหญ่ๆนี่ก็เป็นส่วนของญาติกันเหมือนกันครับ ครับมองย้อนกลับไปครับ ไปทางนี้ค่อนข้างจะสะดวกหน่อยครับผมโล่งหน่อยครับ ฝั่งติดกับของญาติ รู้สึกว่าในรองเท้าบูทจะมีเมล็ดข้าวหล่นเข้าไปด้วยครับผมเนี่ย ไปกันเลยครับ ไปให้ไวเลยครับ ผมจะพาทุกท่านเดินไปให้สุดแปลงนาเลยครับ ติด ติดลำเหมืองนะครับ หรือลำคลองครับ โอ้ เจอรูหนูด้วยนะครับผมนะครับ ไปไปต่อครับ ฤทธิ์พายุทำให้ข้าวล้มเยอะครับปีนี้ บนคันนาก็มีผักคาดด้วยนะครับผมนะครับ ผักคาดหัวแหวนครับ ผักคาดนาครับ ก็มีผักหลายๆชนิดนะครับ อยู่ในแปลงนา ครับ นี่คันนาระหว่างของผมกับของญาติครับ ผมอยู่ซ้ายมือครับ ญาติขวามือ ครับ ฝั่งนี้ล้มค่อนข้างเยอะพอสมควร ไปครับ เกือบสุดทางนะครับผม เดินไปอีกนิดครับ แถบนี้หญ้าค่อนข้างเยอะครับ คุมไม่อยู่ครับแถบนี้ หญ้าเยอะหน่อย โอ้โห หญ้าทั้งนั้น เราก็มาเดินมาสุดแปลงนาแล้วนะครับผม ตรงนี้เป็นลำเหมืองครับผม คลอง อู้ หญ้า เยอะมาก ต้องเหยียบลงครับ ลุยกันเลยครับ ลุยไปเลย โอ้โอ้โอ้ ตกคันนาครับ <laughs> มองไม่เห็นคันนาแล้ว ไป โอ้ สุดแล้วครับผม นี่ครับ สุดเขตครับผม นี่ก็ติดของญาติกันนะครับ ครับประมาณนี้ครับผม นาข้าว ของการทำนาปีนี้ครับ โอ้ย เล่นเอาหอบเลยครับผม ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็รอรถดูดอย่างเดียวครับ รถดูดเข้ามาเมื่อไหร่ก็ จัดการ ให้เรียบร้อยครับผม ก็การสำรวจแปลงนาวันนี้ก็ สำเร็จลุล่วงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ติดตามรับชมรับฟัง ช่องสวนป่าเชิงดอยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ช่วย กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ในการทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ